ครับวันนี้เราก็มาต่อนะครับ ในครั้งที่แล้วอาจารย์ได้พูดถึง ไข้ รากสาด9จำพวก นะแต่อาจารย์ไม่ได้พูดถึงอาการวันนี้เรามาต่อในตอนนี้เลยว่าอาการในกลุ่มนี้ ของไข้รากสาด9จำพวกนั้นมีอาการอย่างไรบ้าง อาการของไข้รากสาด9จำพวกนั้นก็คือมีอาการจับมือเท้าเย็น นะตัวร้อนเป็นเปลว นะครับนะอาการก็คล้ายๆกับไข้พิษไข้กาฬ ปวดศีรษะมากตาแดงดังโลหิตนะตาแดง บางทีก็จับเพ้อร่ำรีร่ำไรดังปีศาจเข้าสิง นะก็แน่นอนเมื่อไข้มันสูงนะฮะระบบการทรงตัวการควบคุมสติอะไรต่างๆก็ลดลงไป ชักเท้ากำมือกำถ้าร้อนมากๆก็ชักขึ้นมาตาเหลือกตาช้อนเหมือนคนชักเกร็งตัวนั่นเอง ร้อนเป็นตอนเย็นเป็นตอนนะฮะบางทีก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา บางทีก็จับ ฮะเหมือนหลับจับตัวเย็นบางทีก็จับจนตัวเย็นบางทีก็ให้เหงื่อตกมากแต่ร้อนภายในเป็นกำลังก็คือเหมือนจะช็อก ก็คือตัวเหงื่อตกตัวเย็น นะครับแล้วก็ร้อนมากแล้วก็เหมือนจะช็อกนั่นเอง ให้หอบให้สะอึกนะครับบางทีก็มีอาการหอบสะอึกลิ้นกระด้างคางแข็ง จับเชื่อมัวไม่มีสติสมปฤดี บางทีกระทำพิษภายในนะฮะ ให้ลงเป็นโลหิตอาเจียนเป็นโลหิตโอ้โหร้ายแรงมากเห็นไหมฮะ นะทั้งถ่ายเป็นเลือดอาเจียนเป็นเลือดนั่นเอง นะบางทีก็เป็นเสมหะโลหิตเน่าปนออกมาถ่ายมาเหม็นเป็นทั้งเลือดทั้งหนองนะฮะเป็นทั้งเลือด แล้วก็ผุดขึ้นเหมือนอันนี้จุดเด่นนะครับให้ดูให้ดีว่า ถ้าอาการอย่างนี้คือผุดขึ้นเหมือนลายต้นกระดาษ นะเป็นลายเหมือนเป็นริ้วๆๆตายเป็นต้นกระดาษนะกระดาษดำกระดาษแดงนั่นแหละ หรือเป็นงาเป็นลายเหมือนงูลายสาบ นะฮะ ลายเหมือนสายเลือดก็มี ลายเหมือนดีบุกก็มี อันนี้ก็แล้วแต่ว่าลักษณะการผุดขึ้นมา นอกจากจะมีลักษณะ การผุดขึ้นมาแบบต่างๆแล้วนะครับ อันนั้นก็ ทีนี้นอกอันนี้ก็ยังเป็นลักษณะพิเศษขึ้นมาได้อีก อันนี้ก็เป็นกลุ่มอาการของ ลักษณะของไข้รากสาด นะฮะ9จำพวกที่อาจารย์พูดไปแล้วนะครับ นี้ต่อกันเลยนะครับว่า <coughs> ไข้กลุ่มต่อไปคือไข้ประดงนะฮะหรือเราเรียกว่าไข้การแทรกไข้พิษ ไข้ประดงนี้แบ่งออกเป็น8จำพวก นะฮะอันนี้ก็จำไม่ยากครับไข้ประดงประดงเราคงได้ยินคำว่าประดงประดงเลือดประดงลมอะไรต่างๆ แต่นี้ถ้าเป็นไข้ตักศิลาแล้วไข้ประดงก็คือไข้การแทรกในไข้พิษก็หมายว่ามันมีเม็ดขึ้นด้วยนะฮะพิษในที่นี้ก็คือความร้อน ถ้าแผนปัจจุบันในปัจจุบันก็หมายถึงว่าการติดเชื้อนั่นเองติดเชื้อเข้าไปใน มีการติดเชื้อไม่ว่าจะเป็นไวรัสหรือต่างๆเข้าไป นะลักษณะก็แน่นอนมันมาสมุฏฐานมาจากโลหิต นะถ้าโลหิตพิการหรือติดเชื้อเข้ามาเนี่ยมันก็จะเกิดอาการผุดขึ้นมาทางผิวหนังให้เราเห็นนะครับ แต่นี้มาดูกันต่อไปคือไข้ ประดง8จำพวกนะแบ่งจำพวกให้ดีนะครับไข้รักษา9ไข้ประดง8นะครับ ไข้ประดงมดนะอันแรกเลยไข้ประดงมด จะมีลักษณะผุดขึ้นมาเหมือนยุงกัดทั่วตัว แล้วก็คันทำพิษให้แสบให้ร้อนพวกประดงเนี่ยจะปวดแสบปวดร้อนแล้วก็คันนะฮะพวกประดง และดูเม็ดขึ้นก็คือเหมือนยุงกัดนะฮะทีนี้วิธีจำก็คือประดงนะฮะ มดกินยุงนั่นเองวิธีจำนะครับมดกินยุงก็คือประดงมดก็มีลักษณะเหมือนยุงกัด อาการทั่วอื่นทั่วไปก็มีคันปวดแสบปวดร้อน ประดงช้างอันที่สองประดงช้างอันนี้ผุดขึ้นเหมือนผิวมะกรูดเป็นไงฮะคุคุขะขะนูนๆ ทำพิษให้แสบร้อนและคัน นะฮะก็จำว่าช้างกินมะกรูดนะหรือผิวมะกรูดนั่นเองช้างกินมะกรูด นะผิวเหมือนมะกรูดนั่นเองอาการคล้ายๆกัน อันที่สามคือไข้ประดงควายนะไข้ประดงควาย ผุดเหมือนเงาหนอง <coughs> ทำพิษให้ปวดแสบปวดร้อนเงาหนองก็ผุดขึ้นเหมือนเงาหนองคือมีเหมือนมีหนองอยู่ข้างใน เราก็ท่องว่าควายลงหนองนะฮะควายลงหนองควายหนองน้ำนะฮะแต่ในนี้ก็คือ เหมือนน้ำหนองนั่นเอง นะควายลงหนองควายเราก็ไปเทียบว่าควายมันชอบลงหนองหนองน้ำหรือหนองน้ำแต่ลักษณะการผุดเหมือนมีหนองอยู่นั่นครับ นะทำพิษให้ปวดแสบปวดร้อนเหมือนกันนะครับ ไข้ประดงวัวนะลักษณะการผุดขึ้นเหมือนผลมะยมสุก ทำพิษให้ปวดแสบปวดร้อนนะทำพิษปวดแสบปวดร้อน นะผุดขึ้นมาเหมือนผลมะยมนี่เราก็ท่องว่ามะยมกินโทษทีวัวกินมะยมนะฮะวัวกินมะยม นะฮะยุง ยุงมดกินยุงใช่ไหมฮะเมื่อกี้นกมดกินยุงแต่ละ ควายลงหนอง อันนี้วัวกินมะยมนะครับ ควายลงหนอง ช้างกินมะกรูดนะครับ ส่วนประดงลิงตัวต่อไปอันนี้จะผุดขึ้นเหมือนเม็ดข้าวสารคั่ว ทำพิษให้ปวดแสบปวดร้อน นะครับก็ท่องว่า ลิงกินข้าวสารนะฮะลิงกินข้าวสาร ก็อาการคล้ายๆกัน ส่วนประดงแมวผุดขึ้นมีสันฐานดั่งตาปลา ทำพิษปวดแสบปวดร้อนเหมือนกัน นะก็แมวกินปลานะแมวชอบกินปลาอันนี้ก็จำไป นะพอโจทย์ออกมาเราก็จำได้นะครับ ส่วนประดงแรดอันนี้ผุดขึ้นมาสันฐานดังหนังแรดคือจะหนาขึ้นมาเลยนะฮะหนา แล้วก็ดำค้ำเหมือนเกล็ดนะฮะเป็นดำเป็นเกล็ดเหมือนหนังแรดเลยแข็งมาก นะทำพิษให้ปวดแสบปวดร้อนถ้าเหมือนแรดก็ประดงแรดนะไม่ยาก ส่วนตัวที่8คือไข้ประดงไฟ อันนี้ผุดขึ้นเหมือนไข้ระบุชาติก็คือเป็นเม็ดแดงๆแต่จุดที่ต่างกันคือจุดแดงมีเม็ดสีแดงแต่ยอดดำ นะจับให้ สถานร้อนหนาวเชื่อมซึมนะครับสถานร้อนหนาวเชื่อมซึม อันนี้ก็เป็นกลุ่มของ ไข้ประดงนะครับ ไข้ประดง8จำพวกนะครับ นี่ไข้ประดงเนี่ยนอกจากจะมีอาการอย่างที่เป็นสัญลักษณ์คันแล้วก็อาจจะมีอาการจับให้มือเท้าเย็น ตัวร้อนเป็นเปลวนะฮะร้อนในกระหายน้ำ ให้หอบให้สะอึก ให้เมื่อยในกระดูกให้เสียวทั้งตัวให้จับสถานร้อนหนาวให้เชื่อมมัวปวดศีรษะเป็นกำลัง ให้ปากขมปากเปรี้ยวปากหวานนะฮะการรับรสก็เปลี่ยนไป ให้ปากคอแห้งเพราะมันร้อนจัดกุ้มอกกุ้มใจ นะครับ จุดเด่นของไข้ประดงดูนะครับถ้าวางยาดับพิษการหรือยากระทุ้งพิษการ นะฮะ คือเราต้องวางยาให้ได้แล้วอย่าให้พิษมันกลับมาถ้าเราวางยาไม่อยู่เนี่ยพิษมันจะเข้าไปในกระดูก นะครับถ้ากระทุ้งพิษนั้นออกไม่สิ้นเชิงก็คือแก้มันไม่ได้รักษาไม่ได้ออกไม่หมด พิษนั้นก็คุดเข้าไปในข้อในกระดูก พิษนั้นก็หรือเชื้อมันก็กรามนั่นเองย่อมทำให้กลายเป็นโรคเรื้อนนะเป็นพยาธิลมจะโปงลมประโคมหิน นะครับลมจะโปงก็คือปวดตามข้อนั่นเองปวดตามข้อขึ้นมานะครับลมประโคมหินก็คือจับให้ ปวดแล้วก็ตัวแล้วก็แข็งนะแล้วก็ตัวเย็นด้วยนะครับ อาจจะมีอาการบวมไปตามข้อทุกข้อทุกลำก็คือลมประโคมหินนั่นเองมันจะบวม มีพิษมากเลยทำให้ไหวตัวไม่ได้ ร้อนทั้งกลางวันกลางคืนราวจะตัวจะแตกออกจากไป นะยกประดงทั้ง7จำพวกนั้นยกเว้นประดงแรดอย่างเดียว ที่มีอาการอย่างนี้กรณีถ้าเป็นประดงแรดนั้น ถ้าแก้พิษตกคลายได้ปีหนึ่ง นะแต่เม็ดยอดนั้นยังไม่หายนะครับก็กลายไปทำให้พิษนั้นคันผิวหนาเหมือนหนังแรดคลายอยู่ปีหนึ่งนะไม่มีหนึ่งนะปีหนึ่ง แล้วให้ตกโลหิตกินตับปอดขาดก็ตายแสดงว่าอาจจะมีการเวลารักษาแล้วเชื้อไม่หมดนะเชื้อก็เข้าไปสู่ใน ไปทำให้เกิดตับวายได้นะฮะ แล้วก็ตับนั้นก็ เกิดเป็นโรคตับขึ้นมาถึงขั้นกับเลือดออกนะครับตกเลือด นะครับก็คือตายในที่สุด นะบางอย่างการรักษาเนี่ยเชื้อมันไม่หมดถ้าให้ยาไม่ถึงหรือรักษาโดยไม่สม่ำเสมอกินยาไม่ต่อเนื่อง ก็มีสิทธิ์ทำให้โรคนั้นลุกลาม นั้นจุดเด่นของประดง7จำ ประดงทั้ง8จำพวกนั้นก็คือต้องมันจะมีพิษเข้าข้อเข้ากระดูกซึ่งจะเน้นว่ามันจะทำให้เกิดโรคเรื้อนโรค จะโปงประคมหิตได้นั้นการรักษาของเราต้องตัดขาดตั้งแต่แรก นะครับอันนี้ก็ฝากแค่นี้ในส่วนของ ไข้ประดง8จำพวกนะครับ พบกันในตอนต่อไปในคราวหน้านะครับ